ເອົາ ຂໍຈະເລີນສຸກຈະເລີນພອນ ມື້ນີ້ອາດຕະມາພາບກໍຊິໄດ້ພາມາ ກໍຊິໄດ້ພາໄປເບິ່ງທຳມະຊາດເນາະ ມາທ່ຽວປ່າ. ຖືວ່າຕອນນີ້ຍ່າງຂ້າມນ້ຳແລ້ວຢູ່ <laughs> ນ້ຳຫ້ວຍພານເນາະ ຍ່າງລຳບາກຢູ່. ມາກັບເນນເພິ່ນ ເພາະວ່າຢູ່ແຕ່ວັດຫຼາຍເນາະ. ບັນຍາກາດ ໂອ້ ແຕກຢູ່ແຕ່ນ ໃສ່ເບິ່ງທາງໜ້າເດີ ອຸປະສັກທາງໜ້າຖືວ່າຍາກສົມຄວນເນາະ. ນີ້ທາງທີ່ເຮົາຈະໄປເນາະ ເປັນ ມີແຕ່ນ້ຳວ່າຊະ. ຖືວ່ານີ້ປຽບເໝືອນອຸປະສັກກັບການໃຊ້ຊີວິດຂອງຍາດໂຍມເນາະ. ທຸກເສັ້ນທາງ ທຸກຫົນທາງ ຕ້ອງມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກລຳບາກຢູ່ເນາະ ແຕ່ເຮົາກໍຕ້ອງໄປໃຫ້ເຖິງໃນການໃຊ້ຊີວິດ. ໂອ້ຍ ທຳມະຊາດ ເປັນຫ້ວຍເປັນຮ່ອງເປັນໜອງ ບໍ່ເຄີຍຜ່ານເນາະ. ໄປທາງໃດ ຄືບໍ່ຖ້າກັນແດ່? ໄປທາງໃດ? ບັນຍາກາດ ນີ້ ບັນຍາກາດກຳລັງເດີນທາງໄປເນາະ <laughs> ຍ່າງຕາມຫ້ວຍຕາມຮ່ອງຕາມ ອັນນີ້ຄືດວງຫຼອກໄປເລີຍ ທີ່ເຫັນນີ້. ຊີວິດຍາດໂຍມເອີຍ ມີທັງຄວາມສຸກ ແລ້ວກໍມີທັງຄວາມທຸກ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ໃນຊ່ວງວິກິດໂຄວິດເນາະ ລຳບາກແດ່ການໃຊ້ຊີວິດກັນຍາດໂຍມ. ໂອ້ ເລິກໆ ໂອ້ ພຽງຫົວເຂົ່າ. ເຮັດຈັ່ງໃດກໍສູ້ເດີຍາດໂຍມເດີ. ອາດຕະມາກໍມາທ່ຽວປ່າ ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດ ຢູ່ປ່າ ຢູ່ປ່າຢູ່ໜອງ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເຂົາ. ພາໄປເບິ່ງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເຮົາ ຕ້ອງໄດ້ຜ່ານປ່າ ຜ່ານປ່າ ແລ້ວກໍອຸປະສັກຕ່າງໆເນາະ. ອາດຊິມື່ນເດ້ເນາະ ເສັ້ນທາງຍ່າງກໍໄດ້ ແຕ່ກໍໄປໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງ. ຊີວິດທຸກຄົນມັນກໍມີເປົ້າໝາຍ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຢຸດບ່ອນເກົ່າ ເຖິງຫຍັງຊິເກີດມັນກໍຕ້ອງເກີດເນາະ ຊີວິດກໍໄດ້. ໂອ້ ເຮັດສວນບໍ່ນີ້ ເຮັດຫຍັງນີ້? ໂອ້ ນີ້ຄືສວນເຂົາເນາະ ເຮັດສວນເພາະວ່າມັນໃກ້ນ້ຳເນາະ ຜົນລະປູກກະເສດ ການກະເສດ.
การใช้ชีวิตทุกคน โอ้เส้นทางอยู่ป่าอยู่ดงญาติโยมเอ้ยถือว่าปลอดภัยจากโควิดญาติโยม บ่ได้ใส่แมสก็ได้เพราะว่าบ่มีคนเด้ อยู่ป่า ถ้าว่าโควิดอยู่ในอากาศก็ถือว่าติดได้เนาะ
เนาะ ถ้าไปเจอใบลังหนึงเนาะที่ว่าเขาบ่ฮู้เขาลืมเนาะ
อ๋อ ใส่ไปกบบ่
อ๋อแปลว่าเขาลืมเบ็ดนะ
อ๋อก็ใส่ไปกบก็ลืมเนาะ อ่ะอุปสรรคย่างต่อไปญาติโยม สิพาเบิ่งพาชม
เขาสิเลื่อนมาเบิ่งเอาสิ
บรรยากาศ นี่เส้นทางที่จะย่างไปเนาะ นะ
หยุด
ไปหาเบิ่งธรรมศาสตร์หาถ่ายคลิป โอ้เส้นทางแถวนี้น้ำท่วมไม่ทานโยมเห็นบ่ พื้นที่น้ำเนาะ
ผู้เราเอาโรตีมาขี่เหลนเล่นเนาะ
น้ำท่วม
เดี๋ยวว่ะ
นี่กำลังย่างต่อ
มันก็บ่ได้ไกลเด้อล่ะ
ธรรมศาสตร์
แห่งไกลมันบ่
อีก2 หลัก
ฮะมันเล่นน้ำอยู่
ก็บ่ไกลเนาะ บ่ไกลไปได้นะ
บ่อยนะบ่อยู่ กันบ่อยมากเขาขี่นะครับ
โอ้ธรรมศาสตร์อย่างโยม อยู่ไฮ่อยู่ดงอยู่ป่าธรรมศาสตร์วิถีชีวิตเก็บภาพให้เบิ่งเนาะเพราะว่าอยู่ในเมืองบ่ค่อยได้เห็น
ต้องจนหาเป็นบ่อยนะเขายังมีซื้อยาไปกิน
ไป3 คนนี่แหละ นี่ตอนนี้กำลังหอดตรงไฮ่ตรงนาเขาเนาะ นะโยม เขากำลังสีสุกเนาะ
เขาเพิ่นเท้านะ
เขากำลังสีสุกคือว่าเส้นทางยางมากก็ลำบาก <laughs> ผจญภัย ผจญภัยเพื่อ ถ่ายคลิปให้โยมได้เบิ่งกัน อุปสรรคเป้าหมายอีกยาวไกล เอาความลำบากของทางเนาะที่จะไป <laughs> คือแบบ อยู่ป่าเด้เป็นทางเที่ยวของคนเลยเพราะว่า ไปเส้นทางไปให้ไปหน้าเขาอย่างโยม โอ้บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา ตอนนี้ก็ฮอดตรงไฮ่ตรงนาเนาะบรรยากาศ ซึ่งผมเมื่อยแล้วโยม ยางมากตรงไฮ่ตรงนา บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา ไฮ่ตรงนาบรรยากาศ ธรรมชาติโอ้ เดี๋ยวเสียคู่ โอ้ให้เบิ่งธรรมศาสตร์อย่างโยม อ้าวชีวิตคือการเดินทางเนาะ มาเห็น เขานี่กำลัง ถอกเนาะ กำลังถอก โควิดอย่างเงี้ยเว้ยบ่ได้ไปไสเนาะก็เลยมาพาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนา ธรรมศาสตร์งดงามเลย มาหูจักอยู่ไส <laughs> ว่าเขาเกี่ยวอะไรบ่หยัง
เขาอยู่เจอว่าพัก มัดไว้เขาว่า เนี่ยมาเขามาเขา
ดูบ่เป็น
เห็นคน
โอ้เขาเป็นหมากดีเด้ นี่ วันเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้า ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาโยม <laughs> เมื่อย ย่างมันคือว่าเมื่อย คือว่าเก็บภาพธรรมศาสตร์ให้เบิ่งเนาะ ความงดงามธรรมศาสตร์ อยู่ไสก็แล้วแต่อยากให้เบิ่งธรรมศาสตร์เป็นหลัก เพื่อ ความสุข สุขทางใจ ทางกาย คือตาได้เห็นก็เป็นสิ่งที่มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ไปไสก็บ่ได้เนาะ แต่อาตมา มาเห็น ก็ถือว่า ญาติโยมก็ได้เบิ่งคือกันเนาะเพราะว่าถ่ายคลิปให้เบิ่ง ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ฮะ มีสัญญาณไว้อยู่นี่ อยู่บ้านเด้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ลุงก่อนเขา
ย่างดิ
มาไปก่อน
ย่างไปก่อน
มาไปก่อน
<laughs>
ตกลงเขาจะไปก่อนกันไหน
ความสุขเด็กน้อย บรรยากาศ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านเนาะ
อยู่หนังมันเนี่ยดิ
นี่น้ำก๊อก น้ำก๊อก
บ่นะ
ตอนนี้ก็มาเบิ่ง ญาติโยม เกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวอยู่ไร่อยู่นา วิถีชีวิตแบบ ชาวไร่ชาวนา ถือว่าหาเบิ่งได้ยากเนาะ เป็นหาเบิ่งยากเลย มาเบิ่งเขา เขาเกี่ยวไปแล้วเนาะ ถือว่าตอนนี้ฟ้าครึ้ม ฝนสิตก แต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกหรือบ่ เบิ่งความเป็นจริง ถือว่าเพิ่นเกี่ยวไวพอสมควรเนาะ
ต้องเห็นมันดีกว่า
ต้องเยอะ ไป ไป
โทรศัพท์อยู่วัด
โอ้ ถือว่าน้อยๆ เกี่ยวข้าวเป็นเสยเนาะ สุดยอดเลย
สุดยอด
ผู้นี้ใหญ่ซื่อที่เกี่ยวข้าวบ่เป็น อายเด้อครับ
อย่าบอกดีกว่า
โอ้ย เอาอีกว่านะ
โอ้ ว่าที่มันหยาดเกี่ยวมาหน่อย ต้องดี
ใหญ่สุดยอดเลย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สวยงาม สวยงาม ข้าวกำลังสุก นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยามนี้ ทุ่งนา มาสัมผัสบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ ห่างไกลจากโควิด 19 ตอนนี้โควิดกำลังระบาด ตอนนี้รู้สึกว่ามีฝนหย่อยลงมาเนาะ มีฝนหย่อยลงมาเนาะ โอ้ ทุ่งนาเรียกกว้างขวางเนาะ กว้างขวางดี กว้างขวาง เอ้า ตอนนี้ฝนหย่อยเนาะ ถือว่าฝนคือสิตกแน่นอน ฝนหย่อย โอ้ ฝนน่ะ ขี้ฟ้าดำขนาดโยม
เจ้านี่เกี่ยวมันอยู่เนาะ
ขี้ฟ้าและขี้เฟือแหละ อาตมาก็เอิ้นบ่ถืกคือกัน ขี้ฟ้าขี้เฟือ แล้วแต่ไผเอิ้นจั่งใดก็เอิ้นจั่งซั้นเนาะ คนทางใต้ไปซั่นล่ะ เบิ่งกันเด้อโยมเด้อ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศ วิถีชีวิตแบบชาวไร่ชาวนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เฮาก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาหั้นแหละเนาะ ก็มุกในไร่นาคือเก่าหั้นล่ะ เพราะว่าช่วงนี้การใช้ชีวิตก็ลำบาก โอ้ บ่ว่าพระบ่ว่าโยม ถือว่าอาตมาก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ่ายให้เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติ เป็นจั่งใดเบิ่งนำกัน ภูเขาของน้ำ เขากำลังสุกเนาะ กำลังสุกอย่างนี้ สุกเป็นเม็ดอยู่นะ เป็นเม็ดเป็นห่วงอยู่ เป็นเม็ดอยู่
ปีข้างถ้ามีปีร่างที่ดอกเดียว
โอ้ เป็นห่วงดี เอ้า ตอนนี้กำลังสิย่างเมือเนาะ สาโยม <laughs> มาเลาะป่าทุ่งไร่ทุ่งนากำลังสิย่างกลับ
เอาเบ็ดมา
บรรยากาศอยู่ทุ่ง อยู่ป่าอยู่ดง เป็นบ่อนที่ อุ้ย <laughs> เงียบเนาะ ได้ยินแต่เสียงควายเสียงงัว <laughs> เบิ่งกันญาติโยม บ่มีหยังดอก แต่ถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆ เส้นทางเพิ่น มีน้ำ มี เป็นน้ำเป็นหยังนี่แหละ ส่วนหลายอาจสิลำบากอยู่ในการย่างเนาะ มันมื่นว่าซะ ชีวิตคนเฮาเป็นสิได้โยมเอ้ย เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ที่ทุกคนหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ เฮามีความเกิดเป็นธรรมดา เฮามีความแก่เป็นธรรมดา เพิ่นว่าเด้ เฮามีความตายเป็นธรรมดา บ่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ แม้จะมีเงินคำมหาศาล เป็นเศรษฐีก็เอาเงินซื้อความแก่ความเจ็บความตายก็บ่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เสมอภาคกัน แม่นบ่ญาติโยม ในมื้อนี้บ่ได้ก็สิ่งที่เฮาเฮ็ดก็คือความงามความดีเนาะโยมเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ โอ้ ยากลำบากในการใช้ชีวิต โควิดเนาะ 19 ระบาดหนักเลยประเทศลาว นครหลวงเวียงจันทน์ก็หนักพอสมควร เป็นกำลังใจให้เนาะ ในการใช้ชีวิต
บ่นะ โดดดิ อย่านะ
โดดด้วยอาบด้วยหอดอยู่นี่ โอ้มีแต่หนามการยางกันเลย <laughs> อยู่ดงอยู่ป่า <laughs> แกงไก่ได้สัวไก่ <laughs>
เอาส่วน ก็ไม่เห็นมีผักแส
มีแต่น้ำบูมีน้ำบใส่
เราที่มือเนี่ยเลยไปกิน คือไม่เคยกิน
บรรยากาศนี่จะไปเบิ่งเด้อ ต่อไป
โอ้ยมันงามเลยว่ะ
สิพาลุยน้ำกันอยู่เนาะ มักลุยน้ำ โอ้ <laughs> ห่วยเขาเป็นทับนาใช่ไหมข่อยต้องลุมก่อนได้เนาะ
ว่าเราจะมาเป็นหนังเลย
บ่แล้วบ่เสียงแล้ว ธรรมศาสตร์นะอยู่ด้วยอยู่ป่าเด้ ลุยน้ำเนาะ ลุยน้ำแถวนี้อาจจะมีกบมีป่าหลายเลย แต่ว่า น้ำท่วมเด้อย่างนี้น้ำท่วมได้น้ำหลาย น้ำคือผ่านมาถือว่าท่วมเลย บ่เรือเนาะรูปหัว
ขนาดเราอยู่ตอนนี้มันปลาไม่กิน
รูปหัวน้ำก็ท่วมหักรูปหัวได้น้ำหลายพอสมควร อยู่ป่า บรรยากาศตามปงตามป่า ตามไม้ตามมา <laughs> ยากกัน <laughs> โอ้ย โอ้อันนี้ก็เห็ดเติงไงฮะโยมโอ้เบิ่งเติงเบิ่งจิ๊บเนาะถ้าเบิ่งจิ๊บก่อนมาพี่ก่อน ครับผม
มันก็เป็น
ตาย อันนี้ว่าเคยมาจิ๊บเติงเหรอวะโอ้
เขาเรียกว่าเติงไม่โยม โอ้เป็นตะถือจะรู้ละเติงบนเมืองปากมันเป็นตะปลาลอยมาเป็นไร
ตายเติง เสเบิ่งเติงเลยโยมด้วยเสเบิ่งเติงด้วยเอามีคนมาจัก ฮะ เสเบิ่งเติงเลยโยมด้วยเติง เขาใส่เอาป่าเนาะ
ฉันกลัวปิงฉันก็จะปีนนี่
บ่ได้เติง ยาวพอสมควรเนาะ
หยีฉันกลัวปิง
ยาวอะไร
กูได้มันเป็นขาว
ฮะ
จำ
กินข้าวอ่ะ
ใช่ไม่ตาย ใน ใช่โอ้
เป็นตะยานเนาะ ใส่กลัดป่า ลุยน้ำ <laughs> ลุยน้ำเมื่อ
โอ้ยหนัก
บรรยากาศ <laughs> อยู่ป่า โอ้โห น้ำ เขาลักเอาปลา ลัดเอาปลาเนาะ ถ้าปลาลงแม่งเขาเติงหมดเลยซะ โอ้ เขาเนาะ กำลังงามขนาด กำลังสิสุกเขากำลังเยอะ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา ถ่ายให้เบิ่ง เส้นทางย่างเมือเนาะ <laughs> ถือว่ายากอยู่ มาเที่ยวป่า เที่ยวไฮ่เที่ยวนาครับ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เส้นทางย่างเมือ ถือว่าลานลุยน้ำเนาะ น้ำตะแกรง โอ้ บรรยากาศ ฮะ ล่มแล้ว